สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกท่านนะครับ พบกับ เกม
มึงต้องหยุด
อะไรวะ
มึงต้องหยุดเดินก่อนถ้ามึงอยากคลิปอะหยุดเดินแล้วก็พูดพากย์
เกมใหม่นะ เกมเนี่ยเป็นเกม ใหม่ใน Steam เกมฟรีนะ เกมนี้ เป็นเกม Rust ผสม WarZ รูปแบบ Minecraft เอา สวยละ ตีรถตัวเองอีก เนี่ยเทพละตัวผมเนี่ย เมื่อกี้ถอดอะไรไป อ๋อใส่เลย โป๊ะโป๊ะโป๊ะ เป็นเกมเอาชีวิตรอดนะ มีของให้อยู่ สู้กับซอมบี้เอาเจอเลื่อยด้วย เก็บ ซอมบี้มันก็ไม่ค่อย โหดเท่าไหร่หรอกมั้ง ป้องจบ เกมนี้มันมี skill ให้อัพด้วย skill ต่างๆ เกมนี้เป็นเกมกำลังพัฒนาอยู่ฮะ คนสร้างอายุแค่ 16-17 ปีเองอะ เก่งจริงๆเลย เดี๋ยว ไปผจญภัยเลยดีกว่า แล้วอยู่ไหนเนี่ยไม่รู้ด้วย เอาง่ายๆตรงไปเลย ไม่น่าตีรถตัวเองเลย น้ำมันหมดละ ชนแม่ง เกมนี้ สร้างบ้านได้ฮะ แต่ต้องรู้ก่อนว่าต้องใช้อะไรมั่ง ผมเล่นมานานแล้วตอนนี้ยังไม่ได้สร้างบ้านเลย จะยาก ยาช่วยอะไร เพิ่มเลือด กินยา ตาย มันช่วยลดสารเคมีในร่างกาย ตอนนี้ก็ใกล้จะมืดแล้วนะ นี่ มีหมวกผมมีหมวกไอ้นี้นะ มองกลางคืนแต่มองมัน มองว่ามันขาวอ่ะ ถ้าใช้ต้องใช้ตอนมืดจริงๆเดี๋ยวใช้เลยดีกว่า ถ้าไม่จำเป็น มี ผลไม้พวกบูลลี่มันก็กินได้นะ แต่อาจจะมีพิษหรือไม่มีพิษก็แล้วแต่ บางอันมีบางอันไม่มี ใส่เนี่ย ตอนนี้เดี๋ยวต้องหาทางกลับบ้านก่อนจำบ้านไม่รู้ด้วยว่าบ้านอยู่ไหน เด็กหลงบ้าน มีแผนที่ดู นี่อ่ะ แต่ก็ยังไม่รู้ว่าอยู่ไหน ประมาณ ตรงนี้มั้ง แล้วบ้านอยู่ไหน <laughs> ไม่รู้ว่าบ้านอยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยวต้องไปเรื่อย หาเมืองแล้วก็อาศัยอยู่ก่อนนะ เกมนี้เป็นเกมแบบเล่นคนเดียวหรือ เล่นหลายคนก็ได้นะ multiplayer เกมนี้ขอแนะนำเลย ถ้าเล่นคนเดียวมันไม่สนุกต้องเล่นหลายๆคนแหละสนุกกว่า ในการเปิดเซิร์ฟต้องใช้ Hamachi ในการ ใส่ IP นะ เจออะไรวะ มืดอะ เดี๋ยวดู skill กัน เอาไป skill มันจะ up แล้วแตกต่างกันนะ อันนี้ survival คือมันจะทำให้อาหารน้ำ และสารเคมีมันจะเพิ่มน้อย มันจะเพิ่มค่อยๆเพิ่ม มันจะเพิ่มน้อยลง อันนี้เพิ่มการวิ่ง ให้มัน วิ่งได้นานขึ้น อันนี้ไม่รู้อะ พลังป้องกันมั้ง อันนี้ปืน อันนี้เพิ่มความแม่นยำ damage ขุด ขวานกับที่ขุดอะ อันนี้ซ่อมของคราฟของ แล้วก็เลือด ผมเล่นมานานแล้วแต่ยัง ไม่ได้สร้างบ้านเลย พูดง่ายๆว่าสร้างไม่เป็น ไม่ได้ขี้เกียจสร้างไม่เป็น ป้งไม่ตาย อันนี้เป็นวิธีหนึ่งในการล่อซอมบี้ ล่อมากๆเดี๋ยวก็ตาย ซอมบี้นอน นอนเหรอ นอนเหรอ ซอมบี้อยู่เฉยๆอ่ะอ๋อ ทำไมไม่เดินอ่ะ โอ้ น้ำมัน17ตอนนี้เดี๋ยวต้องฟาร์มมัน หาของ อยู่ที่นี่ไปก่อนนะ ซอมบี้ไม่ขยับ อันนี้มืดหรือเปล่า ผมดูว่าผมมืดนะ ผมใช้อินฟราเรดดีกว่า มีแบบไฟฉายด้วย เฮ้ย ซอมบี้ ซอมบี้ไม่น่ากลัวเลยแต่ผมเสือกกลัว ยอดจริง มีอะไรบ้างในของ เจอกระสุนปืน เนี่ย ใส่แม็ก โอ้มี5นัดด้วย เจอกระสุนปืนเลยปะ เราไม่กลัวซอมบี้แล้ว มีปืนแล้ว โอ้ตกใจ อาหาร อยากกินอาหารที่เป็นพิษล่ะ มันจะมี ติดเชื้อเปล่าเนี่ย อาหารน้ำหรือสารเคมีอะ ถ้า 100% แล้วเลือดเราจะค่อยๆลด ถ้าไม่รีบกินอะไรก่อน เราค่อยตาย หรือรักษา โอ้ เป็นพิษ กระสุนลูกซอง เก็บ ใช้ลูกซองกันดีกว่า อาวุธที่แนะนำนะ ถ้าเจอนะ ค้อนเนี่ยแหละ ตีทีเดียวตาย damage แรง คลิกขวาหน้า โดนทุกตัวตายหมดอะ แต่ได้ทีละตัวนะ ไม่ใช่ตีแล้วโดน ทีตายหมดรวดนะ อุ้ย โอ้โหเกือบตาย เลือดก็ไม่ค่อยมีอยู่ เฮ้ยชโน ธนู โอ้โห แต่มันไม่มีที่ให้เล็งอ่ะคือต้องเดาสุ่มเอาว่าจะโดนหรือไม่โดน ธนูมันจะมีหลายรูปแบบหน้าไม้ธนู ธรรมดาแล้วก็ธนูติดกล้อง เจอทางกลับบ้านแล้วเดี๋ยว ถ้าถึงบ้านแล้วเดี๋ยวจะจบคลิปเลย ต้องว่ายน้ำข้ามคลองด้วย โอ้เคมี เริ่มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอ่ะ เอ้านึกว่าซอมบี้คนกวางแล้ว อันนี้มองไม่ ตี double kill เจอดาบซามูไรด้วย มีแล้ว ปราสาททราย นี่ปราสาททรายของเด็กเด็กสร้างไว้ นู่นเกาะอยู่นู่น ผมจำทางกลับบ้านนะ เจอน้ำด้วย กินน้ำหน่อย อึกอึกอึก เห็นไหมน้ำ เปอร์เซ็นต์ลดเลย ถ้ามันเพิ่มถึง100เราก็ตายอ่ะ ตอนนี้พิษ 72% ละ ต้องการ ยาฉีดหรือยากินเนี่ย คือถ้าเราตาย skill เราจะหายไปหมดเลยของก็ตก เหมือนว่าเราเริ่มเล่นใหม่เลยอะ ไม่มีของอะไรสักอย่าง แต่ของที่ตกก็สามารถไปที่เราตายก็สามารถเก็บได้ อีกเกาะตรงนี้มันมี เครื่องบินอยู่ มีของละ C4 ยังมีเลย สร้างบ้านต้องหาทำเลดีๆสร้าง ต้องหาตรงที่ไม่มีซอมบี้อย่างดีอะ อันนี้เป็นเกาะที่ ผมบ้านผมไม่ได้อยู่นี่นะบ้านผมอยู่อีกเกาะหนึ่ง ว่ามาเกาะนี้ มาสำรวจของแล้วก็ไป น่าจะมีน้ำมั้ง ไปดูแผนที่ก่อน ดูแมป น่าจะใช่ จำไม่ได้ ตรงนี้ซอมบี้เยอะ ซอมบี้เต็มเลย ป้อง ป้อง ปืนนี้เอาไว้เรียกซอมบี้โดยแท้ อะไรนะ ขอน้ำ เนี่ยเจอยา ไว้แก้พิษได้อันนี้ โอ้เจอระเบิดกับอะไร กับระเบิดเก็บ เนี่ยเอาไว้กันซอมบี้ได้หรือเปล่าไม่รู้ มันเอาไว้ทำอะไรไม่รู้ เอาละใกล้ถึงบ้านละ บ้านผมอยู่นู่น เห็นเรือป่ะล่ะ ถ้าไม่เห็นเดี๋ยวเข้าไปใกล้ก่อน บ้านผม สร้างไว้บนเรือสบาย ซอมบี้มันเกิดนะ อยู่ที่เรือซอมบี้เกิดเยอะแต่สร้างไว้ ไม่มีบ้านจะอยู่บนเรือเนี่ยสบายดี มันของมันก็มีของ drop อยู่อะ เอาว่ายเข้าอึดจำบึดอึดจำบึด ฮึบฮึบ อันนี้เป็น part แรกนะ เดี๋ยวถ้า part ที่2อาจจะชวนคนมาเล่นด้วย เดี๋ยวไม่ก็เล่นคนเดียวต่อ คลาสสั้นๆ cast เกม นิดเดียวก่อนนะ มาแล้ว ยิง เฮดเอาไม่ headshot อีกเอากระสุนหมด ชักแม็กยิงที ยิง ซอมบี้ตายแล้วเรียบ ตายเกลื่อนกลาด อ้าวกระสุนหมดแล้ว ใช้ทั้งหมดเลย เนี่ยตรงนี้มียาด้วย มีถุงเลือด หมุนหมุน แก้พิษ อันนี้ก็แก้ได้ อ๋อยาเมื่อกี้เพิ่มเลือดแล้วก็แก้พิษเนี่ย อันนี้ไปแก้พิษ แก้สารเคมีนะ จะถึงบ้านแล้ว อ่านได้อ่านออกปะ เนี่ยสวยปะล่ะ เอาโชว์เฉย ข้างในนี้ เดี๋ยว สำรวจตรงเมือง น่ะ น้ำมัน ถ้าเรามีรถเราก็เทน้ำมันใส่ขับได้ มีแบนเดดแล้วก็อะไรอ่ะ ใช่อาหารปะ อาหารนะ กิน เอาไม่ใช่นม ก็ได้อยู่อ่ะก็พอใช้ได้ แต่ต้องการอาหารนะ เนี่ยเจ็บเนี่ยโดนทีเจ็บนะ เนี่ยเห็นปะ ตายเรียบ แต่มันไม่ได้ ได้ skill อะ ขึ้นไปเองก็ตายเอง อย่าเสี่ยงดีกว่า เจอค้อนอีกอัน เจอกระสุน กระสุนใส่ไม่ได้อีก ผมทิ้งไปเลย เอากระสุนลูกซองเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยซอมบี้ อือหืออือหือ ทิ้งปืนกัน นี่มันคืออะไรดู เฟี้ยง สวยปะล่ะ โอเคเช้าละ ใช่ไหม เอาอาหารอยู่ไหน กินเข้า เนี่ยเจอเครื่อง ไว้เรียกซอมบี้มั้งเครื่องมันจะ อะไรวะ โอ้ยซอมบี้ ซอมบี้ โอเคยังอยู่ เอาของวางไว้ก่อน ไปเก็บของก่อน นี่ได้ปืน ของที่ตรงนี้มันไปหมดเลย อ้าว เครื่องมันเป็นเครื่องเรียกซอมบี้หรือเปล่าไม่รู้ ทำอะไรไม่รู้แต่ซอมบี้มันชอบมากัด ไม่ดูมีแม็กไหม3แม็ก ขวานจำเป็นปืนจำเป็นนะ โอเค ถึงนี่แล้ว นี่คือเมืองที่ผมอยู่ เอาไว้เจอกันใหม่ ในคลิปหน้า เดี๋ยว นี่ต้องเล่นก่อน ตีหนึ่งทีหนึ่ง มาเจอกันใหม่คลิปหน้า โป้ง